คุณต้องมองจิตเหมือนเป็นก้อนพลังงานก้อนหนึ่งอะมองแบบนี้ร่างกาย แล้วก็มีก้อนพลังงานก้อนหนึ่งไอเนี่ยจิตมึงมีหน้าที่ทำงานให้กับกูคนเดียว อย่าเพิ่งใช้งานอย่าเพิ่งเนรมิตถ้ายังไม่มีไอเดียยังไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรก็ตาม สร้างพลังงานเรียกว่าตุนจิต ไม่ใช้ไม่พูดไม่มองไม่ดูไม่สนับสนุนใครทั้งนั้นเราจะตุนพลังจิตตุนเลยตุนเลยตุนนั่งสมาธิฝึกจิต นั่งสมาธิเล่นเกมอ่านหนังสือ ฟัง mindset ไม่ให้จิตเราแบบออกไปใช้งานคือเราจะสร้างก้อนนี้ละแต่ก็สร้างก้อนมาใหญ่ๆ ไม่ยังไม่อยากได้อะไรอย่าใช้พร่ำเพรื่อไม่ให้ออกไม่ใช้ไม่จำเป็นไม่ต้องออกไปไหนเลยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามจอยอยากจะใช้ปุ๊บ จอยค่อยใช้คุณยังไม่อยากได้ของขวัญจิตมันแบบมันไม่อยากได้อะไรเราก็เก็บพลังงานแล้วก็ตุนก่อน พอวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรากิเลสเราเกิดความอยากเรามาเราค่อยใช้ความอยากเนี้ยขับเคลื่อนจิตไปเอามันมา เช่นวันนี้เกิดกิเลสและอยากได้อาชีพใหม่คุณก็เริ่มเขียนใส่กระดาษเลยว่าอาชีพใหม่ของคุณเป้าหมาย อยากได้เงินเท่าไหร่ฐานจิตของคุณต้องเชื่อด้วยอย่ากระโดดไปแบบ วันนี้ฉันอยากได้พันล้าน จิตมันไม่เชื่อ ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากได้คุณได้มันคุณอยากได้เร็วคุณได้มันเร็วแต่คุณจะเอามันจริงๆหรือเปล่าเท่านั้นเองคุณอยากสำเร็จจริงๆใช่ป่ะคุณอยากรวยจริงๆใช่ป่ะมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณจะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ทันทีนะมันเกิดจากคุณตื่นขึ้นมาแต่เช้าอ่ะแล้วคุณบอกกับตัวเองทันทีเลยว่าคุณจะทำให้สำเร็จ ไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะมันเหมือนจิตเราจะต้องทำมันให้สำเร็จสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายและเราต้องทำมันให้ได้และทุกคนต้องช่วยเราถ้าคุณไม่มีความฝันคุณเป็นคนขี้สงสารคุณเป็นคนใจอ่อนคุณเป็นคนจิตอ่อนปุ๊บอะ ถ้าคุณอยู่ละแวกนั้นน่ะแล้วเขาลากคุณมาได้คุณก็เสร็จเขาไปโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณอยากสำเร็จอะคุณต้องเป็นคนที่แบบมีพลังจิตอย่างเงี้ย แล้วทำให้ไอ้คนจิตอ่อนเหล่านั้นน่ะวิ่งเอาเงินมาให้กับคุณ จอยอะแค่แบบอยากอยู่แต่ในห้องไลฟ์วิดีโอ แล้วก็ได้เงินจากการใช้มือถืออะ จะใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างแล้วจอยก็สมหวังแล้วอะการได้เงินมันเหมือนกับการชนะแล้วแบบมันเป็นฝันที่เป็นจริงที่เราแบบสร้างระบบแล้วจอยก็บอกว่าดีงั้นเดี๋ยวจะจะขยายมันอีก จอยจะขยายอาณาจักรนี้จะจะขยายระบบนี้แล้วจะทำให้ระบบเนี้ยของจอยอะเสถียรด้วยเพราะอะไรเฮ้ยในเมื่อคุณทำสำเร็จแล้วต่อไปคุณก็ต้องพัฒนาสิ่งที่คุณทำ